ตื่นเช้าที่สปัน พาไปดูครับ หมอก 9 องศาความชื้นโอ้โหไม่ต้องพูดถึง อาจจะไปดู โอ้โห พระ เลย โอ้โห หมอก ให้ดูนะครับ หลังจากที่หมอกหาย หมอกตอนเช้าแบบโหหนาจะมองเห็นอะไร นี่พระอาทิตย์ออกแล้ว พระอาทิตย์ออก นี่คือวิวที่เราเห็นนะครับ โอ้โห สวยๆหยุดเวลาคาเฟ่ มาสปันต้องมาร้านนี้โอ้สวยอะ เดี๋ยว เก็บของเสร็จเก็บเต็นท์เสร็จว่าจะขึ้นบ้านห้วยโทนห้วยหมี ขึ้นไปดู viewpoint ที่ ขับรถสวยๆที่ตั้งใจไว้ แล้วค่อยลงไปบ่อเกลือแล้วก็ค่อยออกไปหมายเลข3หยุดเวลาคาเฟ่ คาเฟ่ยอดฮิตประจำสปัน โอ้ มาเขากินอเมริกาโน่ นี่คือชื่อเมนู นี่บรรยากาศของร้านนะ ย้ายมุมมาแล้วกัน ไม่มีที่ติด เจอละ ติดตรงนี้ละกัน นี่
Is toch wel zeer mooi, hè, zus?
โอเค เรียบร้อยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปบ่อเกลือเลยนะครับ เปลี่ยนแผนเล็กน้อย บ้านห้วยโทนห้วยหมีไม่ได้ขึ้นละ รู้จะเวลากลัวเวลามันจะฟิกเกินไป อาจจะแวะเอาตาประทับที่อุทยาน วิ่งไปหมายเลข3แล้วเข้าตัวเมืองน่าน โอ้ตลาดนัด บ่อเกลือหรือเปล่า น่าเดินกันนะเนี่ย โอ้หอม อยู่ไหนนะบ่อเกลือ เอ๊ะ อ๋ออยู่นี่ใช่ไหม ใช่ปะ ต้องเดินไปอ่ะ ถึงแล้วบ่อเกลือ ชาวภูเขา ที่มันเกลือเต็มไปหมดเลย บ่อเกลือ800 ปี บ่อเกลือโบราณ ดูสิมันมีอะไร ตึ๊บตึ๊บ ดูสิดูนะนี่ ป้ากำลังต้มเลย อันนี้คือต้มแล้ว นี่ก็ผนึกเกลือแล้วเนี่ย อ๋อ ว้าว เห็นแล้ว บ่อเกลือ โอ้ เห็นแล้วสมใจอยากละ
มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ถ้าเกิดว่าเห็นเกลือแปลว่าเราถึงแล้ว
ใช่ สมใจอยากละได้รู้ว่ามีอะไร ที่อยู่ เรียบร้อยบ่อเกลือ เดี๋ยวไป ถนนเลข3แล้วก็ มันมีนะเส้นนั้นเยอะเลย ทั้งเส้น3ถนน I love you จุดชมวิวพระผ้า หลายจุดเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าตัวเมืองไป ถึงแล้วจ้าถนนหมายเลข3คนเยอะมาก
อุตส่าห์คิดท่าโพสมาชื่อ แล้วดูช่างภาพ
ช่างภาพนั่งหลับ อดเลย วิวพอยต์
จุดเช็คอิน มานี่ อย่าลืมแวะมานะ
กางเต็นท์ได้ด้วยนะตรงนี้ มีร้านอาหารมีกาแฟ ไปพักได้ อ้าว I love you พื้นที่ว่างก็เยอะนะ <laughs> ถึงแล้วนี่ มันเป็นโค้งอย่างนี้
ลงไปตรงนู้น
ก็ได้ เดี๋ยวออกจากถนน อะไรนะ I love you แล้วก็วิ่งตรงเข้า ตัวเมืองน่านเลย ไปเลยนะ I love you โอ้ มันพามาเส้นไหนนี่ ฮะ ลำน้ำน่าน โอ้ เรม วันนี้ ถึงแล้วที่พัก มาใจแคมป์ ห่างจากตัวเมืองน่าน ไม่ดิห่างจากถนนคนเดินประมาณแค่ เขาบอกประมาณ10 นาทีนะ10 นาที หิวเข่า
ง่วงด้วย
วันนี้เหมาลานครับ โนไม่มีอะไร เดี๋ยวพาไปเดินดูว่ามีอะไรบ้าง เป็นร้านกาแฟนะ มีร้านกาแฟด้วย มีปลั๊กไฟด้วยนะ นี่ ตามจุดต่างๆ จุดตั้งเต็นท์ต่างๆมีครบปลั๊กไฟ ห้องน้ำชายนะ นี่คือสิ่งอ่างล้างหน้าตรงนี้ และที่ตกใจเมื่อกี้นี่เข้ามา ห้องน้ำชายมีไดร์เป่าผมด้วย อ้าว มีน้ำอุ่นจ้า มีน้ำอุ่น สองห้องท้ายมีน้ำอุ่น สบายแหละวันนี้ แต่ที่ตกใจคือมีไดร์เป่าผมนี่แหละ ดีจัง เตรียมตัวไปเดินถนน คนเดินน่าน กันดีกว่า ไปครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นละ เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินกันที่ถนนคนเดิน ไม่มีดอกลีลาวดีเลยร่วงหมดแล้ว โอ้โห เขาจอดกันอย่างนี้เหรอ มาจอดด้วย <laughs> ไม่รู้เห็นเขาจอดก็จอดด้วย
นี่ค่ะ เราจะบอกว่าเราพามาที่นี่ ถนนคนเดิน
มันจะอยู่ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ จะจัดเฉพาะช่วงวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ วันนี้วัดอะไรอ่ะ
ไปเปิดคลิปใหม่
อ๋อวัดช้าง มีงานด้วย เดี๋ยวค่อยมาตอนขากลับแล้ว ไปนั่นก่อน ไป เดินไป ดูสิ โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ย่างหมูย่างท่านนาน ข้าวเหนียวโอ้ จะเดินเส้นไหนก่อนดี เดี๋ยวไป นี่ก่อนไปดูตรงหน้าร้านก่อน แล้วค่อยไปเดินดูของกิน ไก่ปิ้งทรงเครื่อง
นี่ไงบาย
หมี่พันลับแลโอ้แปลกแต่ค่อยมาเดินกิน
เดี๋ยวเรากันอยู่แถบนี้ก่อนนะ กำลังตื่นเต้นกับของกินมากเพราะว่าไม่รู้จะเลี้ยวไปทางไหนนี่คือของเยอะมาก
ไม่ใช่จะมาตรงนี้ นี่จุดที่นั่งกินนี่ แต่ไปเดินดูก่อน
จะนั่งเลยเหรอ
ไม่ไปเดินดู ก็เมนูทั่วไปปวดจัง
ข่วง ข่วง
<laughs> ขวงเมืองน่าน
ข่วงไง
ขวง
แปลว่าอะไรข่วง
ไม่รู้ นี่ที่เวลาคนไปซื้อ กับข้าวซื้อของกินคนเดินแล้วก็มานั่งขันโตกอยู่นี่ ลานหน้าวัดภูมินทร์ โอ้ คนเยอะ คนเต็มไปหมดเลย วนจากขวาแล้วกัน ดูดิมีอะไรบ้าง จะมี ร้านที่อยากมากินตั้งเป้ามากิน น้ำเงี้ยวข้าวซอยชุด เฟิบ ไส้อั่วยำ ทั่วๆไปเลย ก็เมนูทั่วๆไป อ๋อนี่บ้าบินอันนี้อร่อยจำได้เขารีวิวกันเยอะอยู่ บอกมะพร้าวเยอะดี ละร้าน มา หอมจังเลย
มะแขวน
หมูทอดมะแขวนเอาก่อนเลย นี่ร้านนี้ร้านนี้ที่จะเอา หมูทอดมะแขวนที่อยากกิน ทอดไม่ทันเลย <laughs> อ้าวหลากไม้ ครับ เอาไป จ่ายตังค์
อันนี้นะคะมาเมืองน่านค่ะต้องมาตามล่า
อะไรจ้ะ
ลูกของมัน มะแขวน เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
มะแขวน ข้าวเหนียวด้วยหนึ่งห่อจ้ะ นี่วัดภูมินทร์ข้างวัดเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตอนพรุ่งนี้วัดภูมินทร์ อันนี้ก็เป็น น่าจะ เดินเลยโซนของกินมาแล้วนี่โซน ของทั่วไปนะ จิปาถะของต่างๆ ชุด โอ้
ก่อนได้ค่ะ
บาท
ใส่เพียง25 บาทเอง เขาเจ็บตาข้างนี้
อีกละ เป็นผ้าฝ้ายนี่เป็นฝ้าย
เนี่ยดูดิเป็นกระเป๋าเห็นไหมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ก็จะเป็นเสื้อผ้า
ผ้าฝ้าย ส่วนใหญ่ ก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่ร้าน ดูบรรยากาศ จีนป่าประจุขนมจีน มีอะไรแปลกๆไหม ต้มตำยำเจ้า แอป อ่อง เอาพริกลาบไปทำดีกว่า เราไม่เคยลองเดี๋ยวลองดู พริกลาบห่อใหญ่ห่อเล็ก เดี๋ยวลอง แขวนหลอย มาแขวนร่อนขาหลักน่าน มันคืออะไรครับข้าวคำ
อันนี้เป็นข้าวต้มมัดเจ้า แล้วนี่เป็นงาขี้ม่อน
อ๋อ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำจ้ะ
ขายยังไงครับ
รวมชุด30อันนี้ก็30 30กล่องละ30
อ๋องั้นเอาอันนี้กับอันนี้
เอาอย่างละกล่อง
อยากลองอย่างละกล่องครับ
จ้ะ
อันนี้ก็ต้มมัดอันนี้ข้าวงาขี้มด
ตัวนี้ 1 ปีจะได้กิน1ครั้งค่ะ
อ๋อตัวงาเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ ก็จะเกี่ยวข้าวช่วงเดือนธันวาเหมือนกันเป็นข้าวนาใหม่
อาหารเหนือ ลาบคั่วยำปลาทู ส้มตำเจ้า หมดแล้ว
นี้นะครับ ทุกท่านกำลังชื่นชม ศิลปะ การแสดงฟ้อนแง่น ประกอบการซ้อลองคือ เทศบาลจังหวัดน่านนะครับนำโดยท่านนายกสุรพล
ขันโตกเย็นวันนี้ ใน
กำกูปี่ฮักน้อง
มุม หน้าวัดภูมินทร์มุม
จักฝากไว้
แล้วกว่าจะได้มานี่คือเป็นเรื่องที่แบบว่า
ยอดฮิต
จักไว้ปื้นอากาศหวาน
เป็นศึกแย่งชิงขันโตกกันนะ
ก็กัวหมอกหลงซอนดาวลงมาทะลวง
ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ได้
จักไว้
หมูทอด
ในวังขวงหิ้ง
มะแขวน
แล้วก็นี้
น้ำพริกมะแขวน
ก็กัวเจ้าปะใส่
อันนี้ก็ต้มมัดแล้วมาละแต่นี่อะไรนะ
แล้วลืมเอาไป ก็เลยเอาไว้
จำไม่ได้ปีนึงได้
ในอก
ข้าว
กินครั้งหนึ่ง
ในใจ
งาขี้ม่อน
กัวจายปีนี้
งาขี้ม่อนที่ออกปีละครั้ง
จักฮือมันให้
ตอนนี้ก็
อาฮือจาเหีย
ของคนซ้อน
ยามกูปี่ลับ
กะเพรา
กะเพราไข่ดาว
สะดุ้งตื่นเววา
กับวิวอย่างนี้
คำว่ารักของพี่นั้น จะเก็บเอาไว้ในพื้นน้ำก็กลัวจะเหน็บหนาว จะเก็บเอาไว้พื้นอากาศกลางหอ
เอายันวินาทีสุดท้ายอ่ะ